สวัสดีครับ FC สาวน้อยเพชรบ้านแพง FC ป๋าอำนาจลำเพลิน Official เดินทางกลับแล้วครับพี่น้อง ตอนนี้กำลังเดินทางบนถนนหมายเลข 304 ครับ ปักธงชัยกบินทร์บุรีครับ ซึ่งตอนนี้เดินทางบนเขาครับ บนเขาปัก โอ้ เมื่อกี้ครับ เจออุบัติเหตุไหมครับ ฝั่งตรงข้ามขาเข้าไปเส้นกบินทร์พู้นละครับ รถเทรลเลอร์ 2 คันกับรถพ่วงบรรทุกอุปกรณ์วัสดุก่อสร้างครับ คว่ำพาดถนนใหญ่อยู่กลางเลยวังน้ำเขียวไปหน่อยหนึ่งครับ รถติดเป็นระยะทาง 5-6 กิโลครับ ตอนนี้ก็ติดเป็น 10 กิโลแล้วครับ ระมัดระวังเด้อครับพี่น้องเด้อ หรือว่า FC ผู้ใดใช้การเดินทาง หรือว่าการสัญจรโดยรถโดยลา ตอนนี้อุณหภูมิก็หนาวเหน็บครับ บนเขาหรือว่าแถวบ้านเฮา หรือว่าแถวถนนไฮเวย์ทางหลวงทั่วไปนะครับ ทางหลวงชนบท ทางหลวงท้องถิ่น เพราะว่าหยังล่ะครับ อุบัติเหตุเกิดขึ้นได้ทุกเมื่อครับ แต่ว่าเฮาก็บ่ประมาท ให้ระแวดระวังกันครับ ซึ่งเห็นอยู่เมื่อกี้นี่ โอ้ เป็นอันตรายแฮงครับ ปีนท้องลางงางเลยไหมครับ รถเทรลเลอร์ 2 คัน ตำกันพร้อมแล้วครับ หรือว่าเบรกแตกลงจากเขาก็บ่รู้แล้วก็เห็นแต่ปีนท้องไวๆเลย ตอนนี้กำลังลงมอครับ เขาปัก แต่ก่อนสมัยตะกี้ 20 ปีที่แล้วเป็นตาย้านกว่านี้นะครับ ตอนนี้เพิ่นเฮ็ดทางใหม่แล้ว เดินทางง่ายแล้วก็บ่สูงชันปานใด แล้วก็ความลาดเอียงก็สิน้อยลงจักหน่อย แต่ว่าก็สะดวกในการเดินทางอยู่ครับ บ่อันตราย บ่สูงชันแบบเขาน้ำหนาวเนาะ อยู่นี่ พี่น้องครับ สาวน้อยเพชรบ้านแพง หลังจากที่เฮาเดินทางทำการแสดงอยู่เมื่อคืนนี้ เฮาทำการแสดงอยู่อำเภอกบินทร์บุรีครับ ตำบลกบินทร์ จังหวัดปราจีนบุรีครับ วัดสะดู งานบุญประจำปีเพิ่นล่ะครับ เพิ่นจัดงานทุกปีตั๊วพี่น้อง ถึงจะว่าหนาวเหน็บหรือว่าอุณหภูมิเย็นปานใด เมื่อคืนพี่น้องละแวกโซนนั้นกะ โอ้ มาให้กำลังแรงเชียร์แรงใจกันหลายครับ บ่น้อยหน้าละครับ พี่น้องเมื่อคืนเฮากะเนืองแน่นครับ FC บ้านฮักอีหล่าน้อยก็มาจาก กทม. ก็หลายท่านบ่แม่นน้อยครับ เพราะว่าหมู่บ้านฮักแต่ละหมู่บ้านนั่นบ้านนี้ครับ แต่ว่าบ่ขอออกนามดีกว่าเนาะ แต่ว่าเห็นหลายครับ เมื่อคืนทีมงานมาจากกรุงเทพฯ กทม. เพราะว่าบ่ไกลนะครับ 100 กว่าโลหนึ่ง 100 นิดๆ เมื่อคืนเฮาทำการแสดงฮอดตี 5 คน ตี 5 ถ้วนครับ ออกเดินทางจากนี้ไปกะสิบ่ไกลปานใดครับ 180 กว่าโล กำลังดีครับบ่ไกลส่ำนางรองโซนหมู่บ้านครับ ว่านเข้ามาจากนางรองนี่คือโซนนางรองที่จะอยู่เส้นในครับเส้น218บ้าน โคกตะโก ตำบลหนองสโนครับ อำเภอนางรองจังหวัดบุรีรัมย์แต่ว่ามื้อนี้ครับ คิวของสาวน้อยเพชรบ้านแพงทำการแสดงอยู่นี่ครับ บ้านโคกแสงทอง ตำบลหัวถนนครับ อำเภอนางรองจังหวัดบุรีรัมย์ บุรีรัมย์เพชรบ้านแพง จะว่าหลายเลยครับคิวบุรีรัมย์ปีนี้พี่น้องเพราะว่าหยัง ไปไปมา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 ไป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 มามานี่ครับผ่านแต่บุรีรัมย์ผ่านบุรีรัมย์ แต่ว่าโซนปีนี้นี่มาหลายครับ ศรีสะเกษกับบ่หยอกครับอุบล โซนนี้เฮาก็สิ นำเล่นกันอยู่แถวบุรีรัมย์ศรีสะเกษสุรินทร์อุบลล่ะครับในรอบ 4-5 มื้อนี่จากนี้ฮอดปีใหม่กัก พี่น้องก็อย่าลืมให้แรงเชียร์แรงใจกันหลายๆครับ เบิ่งครับ ตอนนี้เดินทางบนเขาปักอยู่ครับ เดินทางออกมาได้แล้วประมาณเท่าไหร่ครับ90กิโล ค่อนแล้วครับ เครื่องทางแล้วอีกประมาณ 70-80 โลนี่แหละครับ ก็สิถึงแล้ว บ่ไกลครับ แล่นเล่นๆหัวๆไปครับเพราะว่าตอนนี้เดินทางใช้ ความระมัดระวังหน่อยหนึ่งแต่ว่าก็เดินทางใช้ความเร็วบ่หลายครับ70กิโล70กิโลเมตรต่อชั่วโมงครับ นี่นะครับลงเขามาแล้วผ่าน สิ่งที่ว่า พื้นที่ Danger Area ลงมาแล้วครับวันนี้ก็จะเป็นพื้นที่ราบลุ่มธรรมดาแล้วครับ พื้นที่ลาดชันบนเขาเราผ่านลงมาได้แล้วครับ เช็ครถเช็คล่าให้ดีๆครับพี่น้องทั้งเช็คคนเช็ค สติสัมปชัญญะหรือว่าเช็คสภาพร่างกายคนก่อนนะครับ สัมพันธ์กันกับเช็ค ตัวรถ เทศกาลมหา งานเข้าดาวปีใหม่นะครับปีนี้แถวบ้านเฮาภาคอีสานหรือว่าภาคเหนือภาคกลางก็ กลับสู่ภูมิลำเนาครับ บ้านๆโบนัสกันกลับสู่มาตุภูมิไปเฉลิมฉลองกับครอบครัวเนาะพี่น้องเนาะ ขอให้พี่น้องสุขภาพ อยู่เย็นเป็นสุขตลอดปี หน้าปี68แล้วครับปี2525สาวน้อยเพชรบ้านแพงก็สินำเสนอผลงาน ให้พี่ให้น้องได้ชมไปเรื่อยๆไปทุกปีแล้วครับ ตราบใดที่พี่น้องยังสนับสนุน หรือว่าให้แรงเชียร์แรงใจกันดูๆอยู่กะ สิหาความรื่นเริงความ ม่วนซื่นมาให้พี่ให้น้องเบิ่งตลอดแบบนี้แหละครับ จะว่าจะขอแต่พี่น้องอย่าทอดอย่าทิ้งกันครับ ครับ อีกบ่กี่กิโลกับปักธงชัยนะครับตอนนี้ลง ตีนเขาแล้วลงมาแล้วปั๊มน้ำมันปตท.แล้ว ว่าสิพักรถก็เลยบ่พักนะครับ เดี๋ยวสิไปพักอยู่แถวพู้นล่ะถนน หมายเลข24พู้นล่ะครับ ไปนี่ก็สิ โชคชัยหนองบุญมาก แล้วก็ โชคชัยหนองบุญมากแล้วก็จะประมาณ หนองฮี แล้วก็นางรองเลยครับ บ่ไกลปานใดนะครับมื้อนี้ก็กำลังดีพอดี100ปลายๆ เอาพี่น้องอย่าลืมมาให้แรงเชียร์แรงใจกันครับมื้อแลง สาวน้อยเพชรบ้านแพงทำการแสดงที่บ้านโคกแสงทองตำบลหัวถนน อำเภอนางรองจังหวัดบุรีรัมย์ มาให้แรงเชียร์แรงใจกันหลายๆครับ ตอนนี้อากาศหนาว เย็น จับใจ เย็นซอยๆอุณหภูมิลดประมาณฮอด-10พู้นล่ะครับบ่แม่น-10ถึง10พู้นล่ะครับเมื่อคืนนี่ว่า ได้บรรยากาศ17-18องศาเซลเซียสครับ ทางภาคอีสานก็สิอุณหภูมิก็สิลงแหน่ล่ะครับเพราะว่านี่สงสัยสิหนาวใส่ปีใหม่ล่ะ เอาพี่น้อง ดึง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  อุ้ย บรรยากาศแห้งแล้ง หนาว เจ้าจักหน่อยก็สิตอนนี้ก็ประมาณ9โมง เท่าใดล่ะ 9:45ครับ จักหน่อยก็สิแดดเปรี้ยงๆแดดแจ้ได้บัดนี้ แต่ช่วงเย็นๆ4-5โมงอุณหภูมิเริ่มหมอกเริ่มจัดแล้ว มื้ออื่นคิวเฮาแสดงอยู่ไสน้อเนาะ บ่แม่นศรีสะเกษติครับมื้ออื่น เอาพี่น้องเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ คลิปนี้ก็น่าสิไว้ส่ำนี้ละ ฝากช่อง ป๋าอำนาจลำเพลิน Official ในอ้อมอกอ้อมใจพี่อ้อมใจน้องคือเก่าล่ะครับ ขอบคุณที่ ติดตาม ขอบคุณทุกการติดตามขอบคุณทุกการติด รับชมขอบคุณทุกการช่วยเชียร์ช่วยแชร์ช่วยดันช่วยกดไลค์กด Subscribe ใบหมากกระโรงหมากกูดหมากเวอร์ นะคือยังไม่สุภาพว่า เอาครับ เจอกันไหมครับมื้อแลง วัดโคกแสงทองตำบลหัวถนน อำเภอนางรองจังหวัดบุรีรัมย์ครับสาวน้อยเพชรแพงทำการแสดงในเวลา 21 นาฬิกาจนถึงสอดแจ้งโหโลเอาครับคลิปนี้ไว้ส่ำนี้เนาะบ๊ายบายครับ